สวัสดีครับ พวกเรา Bomb at track นะฮะ วันนี้คุณกำลังอยู่กับพวกเราในรายการ coolcomer ครับผม
ก็คุณเล่นบทปากชาผมจะปากกาเขียนว่ามีผ่านมาหรือมีแต่ประจานเหน็บแนมฟังแล้วเจ็บแผลทิ่มแทงทะแยงเสียดนึกว่าเกลียดกันในสังคมที่ไปเสียจนจะเยียดกันโนคาจะทำ
5 วงที่พวกเราคิดว่ากำลังมาในตอนนี้นะฮะสำหรับผมคือ Paper Planes เพราะว่ารู้สึกว่ากระแสความเป็นพังความเป็น emo ความเป็น pop punk มันค่อยๆ กลับมาในตลาดโลกเลยด้วยซ้ำและตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่ไทยแล้วด้วยครับผม
กลายเป็นคนงงๆที่ถูกเธอหลอกเงียบเงียบๆเองกลายเป็นที่เธอทำแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉันเธอก็
วงที่ 2 ของผมเลือกเป็น TELExTELEXs ครับ เพราะว่าวงนี้มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมาก แล้วก็ด้วยสไตล์ของเพลงทั้งเนื้อร้องและทำนองดนตรี ผมคิดว่าน่าจะไปได้ไกลถึงระดับโลกเลยครับวงนี้
ถ้าเธอเลือกเขาก็บอกมาอย่าทำให้มันเสียเวลา แค่อยากจะขอทวงคืนจากความรู้สึก
วงที่คิดว่ากำลังมาครับวงที่ 3 ครับคือ Lord Liar Boots ครับผมคิดว่าวงนี้เท่ไม่เหมือนใครครับ
หากรักเปรียบดังวันเวลาที่ผ่านไปฉันก็คงเป็นแค่คนคุยแค่คนคุยเท่านั้น
วงที่ 4 ที่กำลังมาแรงนะครับของผมนะครับก็คือวง Death Of Heather ครับผมชอบความแบบความนัวของดนตรี shoegaze อยู่แล้วครับ แล้วก็ในไทยก็มีดนตรีแนวนี้ค่อนข้างน้อยพอสมควรครับ
Lies on your tears, this is your life. I felt to see.
ครับของผมก็วง Tilly Birds ครับ รู้สึกว่าการเรียบเรียงกับการ perform แสดงสดแบบดูมีพลังแล้วก็เพลงดีมากครับ
ฉันก็เบื่อไม่แพ้เธอเพราะเจอแต่คนขี้เบื่อแบบเธอคุยกันไหมถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉัน
ครับผมก็อยากฝากเพลงจำด้วยนะฮะเพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้ รับรองว่าได้ฟังแล้วเพราะแน่นอน แล้วก็อยากจะฝากอัลบั้มใหม่ของพวกเราที่จะปล่อยเร็วๆนี้ รับรองว่าพวกคุณจะไม่สามารถเดาได้ว่าพวกเราจะเล่าเรื่องไปในทิศทางไหน และรูปแบบดนตรีมันจะมีความน่าสนใจขนาดไหนต้องติดตามกันครับผม
แรกที่เราได้พบกัน ฉันยังเก็บไว้ยังไม่ได้ลบมัน รอยยิ้มรอยนั้นของเธอที่เธอให้